ฟักฟักทองของเราที่ปลูกเป็นซองนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ หลุมละสองสามเมล็ดนะคะ ตัวนี้ ที่ปลูกเป็นซองอยู่สองสามซองสองซองนะคะ ที่ซื้อมา วันนี้พ่อบ้านไถไป ส่วนเป็นกระป๋องก็กำลังโผล่นะคะ กระป๋อง กระป๋องกระป๋องเป็นยังไง กระป๋องก็กำลังเริ่มโผล่นะคะ พ่อบ้านมาให้น้ำไปแล้ว กำลังขึ้นเหมือนกันนะคะ กระป๋องนี่จะเป็นพันธุ์คางคกนะคะ กำลังขึ้นมาแทงขึ้นมานะคะ เพราะดินจะเป็นดินที่แข็งๆนะคะ ดินทาม สองร่องนี้ ก็มีเกิดบ้างนะคะ ฟักทอง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นแตงไทยหรือแคนตาลูปนี่แหละไม่เกิด ก็จะเอามะเขือเทศที่เพาะไว้นะคะ มาปลูก ถ้าไม่รดน้ำก็ไม่ได้เพราะว่าดินแข็งมากเลย บางหลุมก็ยังไม่ขึ้นนะ ฟักทองพันคางคุก โผล่ขึ้นมาแล้ว ลืมตาดูโลกแล้ว